แก้กรรมทำวันพระ เงิน9เหรียญ ใบไม้9ใบ ทำแล้วจะเลิกซวย รวยโชคลาภ กินดีอยู่ดี ไม่มีเคราะห์ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ทำวันพระจะดีมาก เงิน12บาท ใบไม้9อย่าง ทำแล้วจะเลิกซวย รวยโชคลาภ กินดีอยู่ดี ไม่มีเคราะห์ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ เรื่องของการเจ็บป่วยไม่มีสาเหตุนั้น ใครที่ไม่เจอกับตัว หรือคนใกล้ตัว ก็คงไม่มีทางเชื่อ แต่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีอยู่จริง ครูบาอาจารย์ท่านเคยกล่าวว่า ยิ่งมนุษย์เกิดการพัฒนาด้านต่างๆมากเท่าไร กิเลสก็จะตามมามากเท่านั้น ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว สิ่งเรารอบตัวทำให้หลายคนสามารถลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เหนือคาดได้เลย โดยเฉพาะเรื่องรักๆใครๆ หรือใครกดแค้นกัน แต่ทำอะไรกันซึ่งหน้าไม่ได้ ก็หันไปพึ่งวิชาอาคมกันเสียอย่างนั้น เมื่อก่อนคนที่จะทำของใส่ใคร จะต้องมีวันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟากของคนคนนั้น รวมถึงบางกรณีต้องมีสิ่งของของคนคนนั้น นำมาประกอบพิธีด้วย แต่เดี๋ยวนี้ได้ยินมาว่า แค่มีชื่อจริงและรูปภาพ ก็สามารถทำของระดับหนึ่งใส่คนคนนั้นได้แล้ว แต่ไม่ใช่ใครก็ทำคุณไสยใส่กันได้ ต้องเป็นคนที่มีกรรมสัมพันธ์กันมาด้วย การทำคุณไสยนั้นต้องใช้อาคมชั้นสูง แถมต้องมีเงินและความกล้าพอสมควรถึงจะทำได้ เพราะผลที่ได้รับกลับคืนมาสู่คนทำ กรณีคุณไสยนั้นถูกแก้ จะมีผลกลับมาอย่างน้อยเป็น3เท่า จากที่ทำใส่คนอื่นเลยละ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ และยังหาทางพิสูจน์ไม่ได้ แต่ก็มีหลายคนที่ประสบพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ แก้ยังไงก็ไม่หาย ต้องหันหน้าพึ่งหาทางธรรม ดังจากกรณีของนางเอกสาวสายบุญที่ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอด อย่างคุณปูปรายา ที่วันนี้เธอเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากถึงกับได้รับบทนำในภาพยนตร์ฮอลลีวูด ที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นาน เธอได้เปิดชีวิตอีกมุมผ่านรายการหนึ่งว่า จากที่เธอใช้ชีวิตจากความผิดพลาดในอดีตนำมาเป็นบทเรียน กลายมาเป็นคนใหม่ในปัจจุบัน จะใช้เวลาที่เหลือตอบแทนสังคม เพราะสังคมให้เธอมามากมาย ทั้งงาน ทั้งเงิน จึงอยากจะทำอะไรดีๆ กลับคืนไปบ้าง เธอมีรายได้เยอะมากจากประชาชน นอกจากนี้ยังเผยถึงการเดินทางสายบุญของตัวเองว่า จุดเริ่มต้นที่เธอหันมาสนใจ เรื่องบุญกุศล ทำให้เธอมีชีวิตที่ดีแบบทุกวันนี้คือช่วงที่เธอนั้นเกิดมรสุมชีวิต จนต้องพึ่งทางธรรม แถมยังเกิดเหตุการณ์ลึกลับกับเธอทำให้เธอเชื่อเรื่องที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า โดยเธอบอกว่าเธอถูกคนทำของใส่ ชีวิตในช่วงนั้นสุดซวย ทำอะไรก็มีปัญหา การงานติดขัด ทำมาหากินไม่ขึ้น เลยติดต่อพราหมณ์ที่รู้จักให้เช็คดวงชะตาให้ ก็ปรากฏว่าโดนคนทำของใส่ ต้องทำพิธีล้างสิ่งไม่ดีออกไป โดยนำของใช้ส่วนตัวมาทำพิธี และหลังจากทำเสร็จ เสื้อผ้าของเธอก็ลุกไหม้เป็นไฟขึ้น ทำเอาต้นตกใจมาก แทบไม่อยากจะเชื่อ หลังจากนั้นเธอก็เริ่มเชื่อบุญบาป ในสิ่งที่มองไม่เห็นมาตลอด เรื่อยมา ตระเวนทำบุญ ทั่วสารทิศ หาน้ำมนต์จากวัดต่างๆ อาบน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยตลอด ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ในบางครั้งที่เรารู้สึกว่า ชีวิตไม่เดินหน้า หรือรู้สึกว่ามันยากกว่าที่ผ่านมา แถมยังลำบากอีกด้วย ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำวิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อลดกรรม กรรมหลายๆอย่าง อาจจะทำให้หายไปเลยไม่ได้ แต่อาจจะช่วยให้เรื่องหนักกลายเป็นเบาได้ วิธีสะเดาะเคราะห์นั้นทำกันมาตั้งแต่ครั้งในอดีต ซึ่งก็มีอยู่หลายช่องทาง ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมนั้น แม้ว่าจะรู้ตัวก็ดี หรือไม่รู้ตัวก็ดี แต่ได้ทำการสะเดาะเคราะห์แล้ว ก็ยอมช่วยชีวิตความเป็นอยู่ เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ง่ายขึ้น เช่นในบางคนก็พบเจอโอกาส หรือมีโชคลาภแบบฟุกๆ หรือบางคนก็หายเจ็บ หายป่วย หายไข้ได้ แคล้วคลาดจากการพลัดพราก หรือต้องสูญเสียของรักไปได้ แม้บางเรื่องบางเหตุการณ์ คือเคราะห์กรรมที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอน จะห้ามไม่ให้เกิดขึ้นเลย ก็คงจะไม่ได้ แต่ถ้าได้ทำการสะเดาะเคราะห์สิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้ว อาจจะยืดเวลาออกไป หรือผ่อนหนักให้เป็นเบา ลงมาได้บ้าง ขอแค่คนทำวิธีสะเดาะเคราะห์ มีจิตใจที่ดีงาม บริสุทธิ์ ยุติธรรม หมั่นสร้าง และกระทำกรรมดี นี่ก็ถือเป็นอีกวิธี ที่สามารถช่วยสะเดาะเคราะห์ได้อีกทางหนึ่ง ด้วยเกิดจากพฤติกรรมที่เป็นหนทาง จากการสร้างกรรมนั่นเอง อย่างที่บอกค่ะ ว่าวิธีการสะเดาะเคราะห์มีหลากหลายวิธี ที่นิยมกัน มีทั้ง กิน อาบ สัก แต่วันนี้ขอแนะนำถึงการอาบ ซึ่งการอาบในที่นี้ คือการอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ โดยเราเองสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยสิ่งของ หรือของที่ต้องเตรียม เพื่อทำน้ำมนต์แบบโบราณ ก็มีดังนี้ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อทำน้ำมนต์แบบโบราณ ข้อ 1 ใบมะยม มะขาม มะนาว มะกรูด มะดัน มะระ มะแวง มะรุม มะเขือพวง อย่างละ 9 ใบ หรือ 9 ยอด ข้อ 2 เหรียญบาท 9 เหรียญ ข้อ 3 เบี้ยแก้ 5 หรือ 9 ตัว ข้อ 4 เทียนขาวทำน้ำมนต์ ธูปบูชาพานครู ใส่เงินในพาน 12 บาท พวงมาลัยบนพานครู 1 พวง เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำน้ำใส่ขัน หรือภาชนะตามที่เราต้องการจะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับเราต้องการใช้ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในน้ำ จุดเทียนและหยดน้ำตาเทียนลงไป เมื่อได้น้ำมนต์แล้ว ก่อนจะรดน้ำมนต์หรืออาบน้ำมนต์ ก็ต้องท่องคาถาดังนี้ค่ะ คาถาที่ใช้เวลารดน้ำมนต์ พุทธัง ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สรณัง คัจฉามิ อายุวัตโก ธนะวัตโก สิริวัตโก ยะสะวัตโก พละวัตโก วันนะวัตโก สุขะวัตโก โหตุ พุทธัง กันตัง ธัมมัง กันตัง สังฆัง กันตัง นะวินาสเมนตุ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ นอกจากการอาบน้ำมนต์แล้ว ครูบาอาจารย์ท่านยังแนะนำว่า เวลาซวยดวงตกให้ทำสิ่งเหล่านี้ควบคู่กันไป ก็จะเห็นผลรวดเร็วทันตา คือ 1. หมั่นสวดมนต์ทำสมาธิ แผ่เมตตาให้ตนเอง และอุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเอง เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาประจำตัวที่คอยปกปักดูแลรักษาเรา โดยเฉพาะบทพุทธคุณ และคาถาชินบัญชร พร้อมอธิษฐานขอให้คาถาเหล่านี้เป็นเกราะป้องกันภัย ไม่ให้พบเจอสิ่งที่ไม่ดีในด้านต่างๆ 2. ให้หมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำสังฆทาน และนำน้ำมนต์กลับมาด้วย ส่วนหนึ่งก็ใช้อาบน้ำ อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ดื่ม พร้อมกับอธิษฐานขอพรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องรักษาเรา และให้สามารถผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายต่างๆไปได้ด้วยดี ข้อ 3 ให้รักษาศีลโดยการถือศีลห้าหรือศีลแปดและใช้ชีวิตอย่างมีสติระมัดระวังและไม่ประมาท ข้อ 4 น้ำชะเอมเทศ กิ่งทับทิม ก้านมะยม หรือใบเต่าร้าง แช่น้ำมนต์นำมาพรมในบริเวณที่บ้าน หรือที่อยู่อาศัย เพื่อเป็นการล้างสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป หรือถ้าใครมีโอกาสไป วัดพระแก้ว วัดสุทัศน์ วัดชนะสงคราม วัดอินทร์ นี้ก็ขึ้นชื่อว่า มีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาก และมีพุทธคุณในการช่วยล้างมนต์ดำ ให้ไปนำน้ำมนต์ของวัดเหล่านี้กลับบ้าน เวลาผสมน้ำมนต์ของวัดต่างๆเข้าด้วยกัน ก็ให้ทำในวันพระ แรม8ค่ำหรือขึ้น9ค่ำ ระหว่างผสมให้ท่องบทอิติปิโสถอยหลัง7รอบ และอธิษฐานขอให้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในการขจัดสิ่งไม่ดีออกไป ข้อ 5 หาน้ำฝนไปล้างเท้ามารดา ผู้ให้กำเนิด แล้วอธิษฐานขอพระคุณจากบิดามารดาให้มาสถิตเหนือเศียรเกล้า แล้วนำน้ำดังกล่าวมากินและอาบ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ เรื่องบางเรื่องอาจเป็นเรื่องที่พิสูจน์ยาก รวมทั้งมองไม่เห็น ที่จะมาบอกได้ว่า นี่คือความจริง และหลายคนที่บอกว่างมงาย ซึ่งของแบบนี้คงบอกห้ามกันไม่ได้ ว่าจะต้องเชื่อ ต้องศรัทธา หากสิ่งเหล่านี้จะไม่เคยเกิดขึ้นกับตนเอง แต่หากบางเรื่องที่เราสามารถทำได้ ไม่ลำบาก เราลองทำดูไม่เสียหาย กับสิ่งที่เลวร้าย อุปสรรคขัดขวางทั้งปวง ที่ท่านประสบอยู่ ลองทำดู อาจจะช่วยท่านได้จริง สาธุ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆ ในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ